สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน สวัสดีตอนยามแลงยามเย็นนะครับ ทุ่งนายามเย็นครับทุกคนนะครับ มื้อนี้ครับผมจะมาจัดการหญ้าผมบนคันนานะครับ โดยการผมจะให้งัวผมมากินนะครับ นี่ครับ ให้งัวมากินยามแลงครับ ยามแลงนี่งัวควายกินหญ้าดีมากๆ เลยนะครับ นี่ครับ อากาศครึ้มๆ ครับ ฝนบ่มาฮอดบ้านผมนะครับ อยู่ในเขตเมืองสกลพุ้นครับ นี่ครับ นาข้าวนะครับ ทุกคน นี่นาข้าวของผมใส่ปุ๋ยแล้วครับ 1 วันนะครับ บ่มีน้ำครับ น้ำบ่หลายนะครับ มีแหน่บ่มีแหน่นะครับ พื้นที่บ่เท่ากันนะครับ ใส่ปุ๋ยในนาข้าวบ่มีน้ำนี่ จุดใดที่บ่มีน้ำจะเฮ็ดให้ปุ๋ยเฮาสูญเสียเปล่านะครับ เพราะว่ามันระเหยไปนำอากาศ หม่องใดมีน้ำมันก็จะงามได้ ปุ๋ยดีนะครับ ต้นข้าวก็จะได้กินปุ๋ยเต็มที่นะครับ แต่ว่ามันบ่มีน้ำ ต้นข้าวอาจจะบ่ได้กินปุ๋ยเต็มที่ปานใดนะครับ ฝนบ่ค่อยดีปานใดครับ ปีนี้นะครับ ปกตินะครับ ปีที่แล้ว ปีกายนี่น้ำเต็มเลยครับ ฝนตกมา แต่ว่าปีนี้น้ำบ่หลายนะครับ ฝนอาจจะตกหล้าก็บ่จักนะครับ นี่คือข้าวเจ้าผมนะครับ ผ่านไปได้ 1 อาทิตย์นะครับ นี่ครับ ครบรอบ ตายแน่ครับพุ้นนะ นี่ครับ ตายบ่เป็นหยังนะครับ เกิดหญ้าก็เอาไว้ตัดหญ้าให้งัวกินนะครับ ส่วนหนึ่ง ส่วนนี้ก็กินข้าว นี่เป็นข้าวเจ้านะครับ ข้าวเจ้านะครับ อันนี้เป็น กข ครับ ข้าวเหนียว กข สูงนะครับ ไม่ใช่ กข เตี้ยนะครับ ทุกคน นี่ครับ ส่วนข้างๆ กัน เพิ่นหว่านเอาครับ นี่ครับ นาหว่าน อันนี้นาปักดำนะครับ นาหว่านนาปักดำบ่เหมือนกันนะครับ หม่องงามก็งามครับ หม่องบ่งามก็บ่งามครับ บ่แตกต่างกันหรอกครับ กับข้าวดำนะครับ ปุ๋ยดีดินดีก็เฮ็ดให้ข้าวเฮางามนะครับ เต็มที่นะครับ แต่ว่าคันดินบ่ดีก็บ่งามนะครับ ก็ต้องดินพร้อมนะครับ ปุ๋ยเพิ่นผลิตมาดีทุกยี่ห้อนะครับ แต่ว่าก็ต้องสภาพดินนะพร้อมนะครับ กินยามแลงครับ หญ้าคางัวน้อย คันงัวใหญ่ก็บ่เหลือแล้วครับ วันนี้เอางัวน้อยออกมากินครับ ส่วนงัวใหญ่ก็ในคอกครับผมครับ เปิดไฟไล่ยุงให้งัวผมเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ อยู่ทุ่งนาครับ นี่คือข้าวผมครับ ก็ตายไปนำแน่นะครับ ต้องรอถ้าเบิ่งอีกอาทิตย์นะครับ ต้องได้ 2 อาทิตย์นะครับ ว่ามันจะเหลือหลายส่ำใดพี่น้องเอ้ย ตายอยู่ครับ ต้นข้าวก็อยากอ่อนนะครับ ก็บ่ดีปานใดนะครับ ต้นกล้า นี่ครับ เป็นประสบการณ์นะครับ การปักดำนานี่ต้องใส่ต้นกล้าแก่ๆ นะครับ กันตายครับ ก็ตายหลายอยู่ครับ ตายบ่ใช่น้อยๆ นะครับ ข้าวผม นี่ครับ ก็เหลืออยู่ต้นเดียวสองต้นครับ มันติดมามันก็จะแพร่นะครับ แต่นี่ครับ หลายอยู่ครับ ส่วนข้าวเหนียวก็บ่มีปัญหานะครับ นี่ครับ ข้าวเหนียวติดหมดแล้วนะครับ